Keep this up, babe. I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it. No, it's my heart, your shit out of your love. Don't make me tell you again.
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนหนึ่งมีเมนูนี่ กุ้งผัดสะตอนะทุกคน ก่อนอื่นหนึ่งต้องออกตัวก่อนเลยนะคะว่าหนึ่งไม่ใช่คนใต้นะ แล้วก็ดูใน YouTube มา <laughs> เขาทำกันแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวหนึ่งจะโขลกพริกขี้หนูนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดง รวมกันนะคะ แล้วก็กะปิ แล้วก็จะปรุงรส แล้วเราค่อยนำไปผัดกับกุ้ง กับหมูสับ แล้วก็สะตอนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้เราทำนี่ สะตอผัดกุ้ง วันนี้หนึ่งกินคนเดียวนะ อ่า พี่ต้อมกินข้าวแล้ว นี่ค่ะ กุ้งผัดสะตอหรือสะตอผัดกุ้ง น่ากินไหมคะ น่ากินเนาะ อร่อยด้วยนะทุกคน ต้องออกตัวก่อนนะคะว่า หนึ่งไม่ใช่คนใต้นะ ที่ออกตัวเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าต้องผัดอย่างงู้นอย่างนี้ หนึ่งก็ผัดตามประสาหนึ่งนะทุกคน <laughs> เอาให้กินได้ แต่ก็ออกมาอร่อย ชิมแล้วเมื่อกี้ชิมไปแล้ว อืม อร่อยค่ะ เค็มๆ หวาน เผ็ด ถึงทำแบบ จริงๆมันเหมือนตำน้ำพริกกะปิเนาะ เหมือนตำน้ำพริกกะปิแล้วก็เอามาเอาน้ำพริกกะปิมาผัดใส่กุ้งอ่ะ ใช่ไหมคะ อืม กินคู่กับเนี่ยค่ะแตงกวา ขออภัยนะคะ มีเสียงรถดังนิดนึง เมื่อวานนี้หนึ่งไปตลาดหนึ่งไปเดินซื้อของแล้วก็เจอสตอ สี่ฝักนะคะ ห้าสิบบาท แล้วมันได้เยอะมากนะคะเนี่ยเนี่ย ทั้งจานนะ สี่ฝัก ห้าสิบบาทไม่แพง แล้วหนึ่งก็ถามแม่ค้าว่า มันขมไหมแม่ค้าแกบอกว่า ไม่ขม เดี๋ยวหนึ่งจะลองกินเฉพาะสตอ ไม่ขมนะคะ แต่บางทีหนึ่งซื้อมาที่เขาแพ็คแพ็ค แพ็คใส่แพ็คไว้ตามร้านขายผักอะไรเงี้ย มันจะบางทีก็ขมนะ แต่ที่หนึ่งซื้อมาไม่ขม หรือว่ามันมีหลายแบบเนาะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน หรือว่ามันมีสตอหลายอย่างเหรอคะใครรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยทีนะ นี่ กินคู่กับแตงกวามันกินน้ำพริกกะปิผัดใส่กุ้ง <laughs> กินข้าวเช้ากันหรือยังคะทุกคน ใครยังไม่กินตักข้าวมากินพร้อมหนึ่งเลยนะ
วิ่งไฟแน่ วิ่งไฟแน่
อืม
ตามเลย
ภาษาใต้เรียกอะไรคะ ลูก ลูก ลูกตอ <laughs> ลูกตอหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ภาษาใต้เรียกลูกตอหรือเปล่าคะ หรือว่า เรียกเหมือนกัน น่า อร่อยนะทุกคน ครั้งนี้หนึ่งไม่ได้ทำครั้งแรกนะหนึ่งทำครั้งที่สอง ตอนแรกเขาให้สตอมาหนึ่งก็เลยลองมาผัดดูเปิดใน YouTube ค่ะดู อร่อยติดใจ ทีนี้เจอสตอก็จะซื้อมาตลอด ถ้าเจอสตอนะ แล้วก็จะทำกินคนเดียว เพราะว่า คนอื่นเขากินไม่เป็น เขาไม่กินด้วย แต่หนึ่งว่าอร่อยนะ สตอ กระถิน รสชาติจะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ รสชาติจะคล้ายๆกัน แต่สตอก็จะกลิ่นแรงกว่า อืม ทำเองกินเอง อร่อย ต้นสตอนี่สามารถปลูกได้ทางภาคอีสานไหมคะ ทุกคนรู้ไหม ปลูกได้ไหมตามภาคอีสาน แต่แถวบ้านหนึ่งไม่มีนะ ไม่มีต้นสตอ มีแต่กระถิน เดี๋ยวจะลองเอาไปให้พ่อปลูกไว้ที่บ้าน เผื่อได้กิน เพราะว่าไม่ต้องซื้อ วันนี้กุ้งหนึ่งมีน้อยนะทุกคนมีประมาณ สิบกว่าตัวมันก็เลย ในตู้เย็นมีหมูสับอยู่มันก็เลยเอาหมูสับใส่ด้วย ไม่รู้ว่า original เขาใส่หมูสับหรือเปล่า แต่ใส่หมูสับก็อร่อยดีนะ มันกินน้ำพริกกะปิไก่กุ้ง บ้างกินไหม หืม อะไรนะ
อิ่ม
<laughs> อิ่มอิ่ม ยังกินไม่หมดหรอกทุกคนมันเยอะ เราจะเอาไว้กินกลางวันด้วย กินนี่ก็ อย่าลืมแปรงฟันนะคะ สงสารเพื่อนร่วมงาน อร่อยค่ะ อืม สตอยั่วๆจ้า อืม อยากได้ต้นสตอไปปลูกที่ ร้อยเอ็ด หรือว่ามันไม่ชอบ พื้นที่แถวภาคอีสานหรอ แถวบ้านก็ไม่มีนะทุกคน ไม่เห็นมีบ้านไหนปลูกสตอนะ ถ้าปลูกได้เขาคงปลูกไปแล้วมั้ง หรือว่าไงคะ ถ้ามีความรู้ช่วย <coughs> คอมเมนต์บอกหน่อยทีนะ ลูกต้อลูกต้อเนี่ยค่ะ อะไรอะ เอาอะไรมากินอะ หึ มามาโชว์แอปซื้อหน่อย <laughs> ไม่ทุกคน พี่ต้อมเขาเอามาโชว์ มะขามมะขามอ่อน กินกับอะไรคะ
ปลาร้าบอง
<laughs> ปลาร้าบอง <laughs> อ่ะกิน กินเสร็จท้องเสียก็อย่าบ่น มะขามอ่อน ซื้อมาถุงละยี่สิบได้เยอะมาก แต่ต้องรีบกินนะทุกคนเดี๋ยวมันจะเหี่ยวมันเหี่ยวแล้วมันไม่อร่อย อืม กินไปกินมาข้าวหมดจานละ อร่อยนะทุกคน หนึ่งว่าหนึ่งจะไป ซื้อมาเก็บไว้ได้ไหม เดี๋ยวจะซื้อมาเก็บไว้ ไว้ทำกิน ไปแล้วค่ะ คำสุดท้าย แฟนหล่อ อือหือ มีทั้งกระเทียมหอม สตอกะปิอือ สุดยอดของความเหม็น มันกินไปครึ่งจานนะเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ย หนึ่งจะแช่เย็นไว้ กินมื้อเที่ยง ไม่ได้ทิ้งนะทุกคนเสียดายอร่อย เดี๋ยววันนี้หนึ่งลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะคะ วันนี้หนึ่งลาไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย